นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเผยกรณีขับนายปดิพัทธ์ สันติภาดาออกจากพรรคเพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาคนที่ 1 ที่ถูกมองว่าอาจเข้าข่ายฉ้อฉลหรือนิติกรรมอำพราง ยืนยันไม่ใช่การกั๊กรวบ 2 ตำแหน่งในสภา แต่เมื่อต่างฝ่ายมีจุดประสงค์ต่างกันก็ต้องแยกกันเดิน ไม่ใช่นิติกรรมอำพรางแต่ตรงไปตรงมากรมทางหลวงชนบทรายงานสถานการณ์สายทางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 6 จังหวัด สัญจรผ่านไม่ได้ 5 สายทางได้แก่ แพร่ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ และตราด ผอ.โรงเรียนในกาฬสินธุ์แฉกรณีเสนอตัดไม้พยุงโรงเรียนขาย ยืนยันมีชื่อแค่เป็นกรรมการแต่ไม่มีส่วนรู้เห็น ราคาประเมินยังไม่รู้ อ้างธนารักษ์กาฬสินธุ์และผู้บริหารระดับสูงในสพป.กาฬสินธุ์เขต 2 เข้ามาแนะนำให้ทำหนังสือขออนุญาตตัดไม้พยุง กรมการจัดหางานรับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทำงานในสิงคโปร์จำนวน 120 อัตรา เงินเดือน 30,126 บาท ฟรีค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับ โดยสามารถสมัครได้ถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดฤดูหนาวเริ่มปลายเดือนตุลาคมถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ช้ากว่าปกติ 2 สัปดาห์ และจะมีอากาศหนาวเย็นน้อยกว่าปีที่ผ่านมา